พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโท สกลเขตจันทราเชิญพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพพระเทพสิทธาคมสายกิติปาโลอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 5 อดีตเจ้าคณะจังหวัดตากอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แดงอำเภอเมืองตากจังหวัดตากค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทสกลเขตจันทราเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปวางที่หน้าหีบศพพระเทพสิทธาคมสายกิติปาโล อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 5 อดีตเจ้าคณะจังหวัดตากอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แดงณวัดท่าไม้แดงตำบลวังหินอำเภอเมืองตากจังหวัดตากโดยมีพระพรหมโมลีเจ้าคณะภาค 5 พระประสิทธิ์ศีลคุณเจ้าคณะจังหวัดตากคณะสงฆ์นายสมชายกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมในพิธีโดยได้มีการเคลื่อนสรีระสังขารพระเทพสิทธาคมวิสายกิติปาโล หรือครูบาสายจากห้องเก็บสรีระโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาตั้งบำเพ็ญกุศลณศาลาการประเรียนวัดท่าไม้แดงตำบลวังหินอำเภอเมืองตากจังหวัดตากโดยบรรยากาศต่างมีพุทธศาสนิกชนข้าราชการลูกศิษย์และประชาชนร่วมรอรับสรีระสังขารของพระเทพสิทธาคมวิด้วยความอาลัยยิ่ง